สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะ มาสอนวิธีการเปลี่ยนแผนการเล่นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำอยู่ 2 แผนด้วยกันนะครับก็คือแผน 433 นะครับแล้วก็แผน 4141 นั่นเองนะครับ แผน 2 แผนนี้จะ ยืน รับก็ดีบุกก็ดีนะครับแนะนำให้ไปเล่นนะครับ อันดับแรกก็ไปดูแผน 433 ก่อนนะครับ ให้พวกเรากดที่คำว่า Extra นะครับแล้วก็กดที่คำว่า User Information นะครับ กดที่คำว่า Dream Team นะครับ แล้วก็ Best Team นะครับ แล้วก็ให้พวกเราเลือกโซนนี้นะครับโซนเอเชียโอเชียเนียนะครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับให้เลือกที่ National ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกประเทศนี้นะครับประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็กด done นั่นเองครับ แผน 433 นี้ บอกเลยว่า ผมก็ใช้แผนนี้ในการขึ้นD1 เหมือนกันนะครับ แผนนี้นะครับ ดูกดที่ game plan นะครับ แล้วก็ ไปกดที่ตัวโค้ดนะครับแล้วก็ Change Formation แล้วก็ Default เองนะครับในวิธีการยืนครับโอ้โห รับก็ดีรุกก็ดีนะครับโคตรสุดนะครับแผนนี้ โอเคนะครับต่อไปก็แผนที่2นะครับก็จะเป็นแผน 4141 นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ให้พวกเรากดที่ คำว่า Extra ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า User Information นะครับแล้วก็กดที่ Dream Team ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Best Team นะครับ แล้วก็ให้พวกเราเลือกที่ ยุโรปนะครับโซนยุโรปนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Other ที่แปลว่าอื่นๆตรงนี้นะครับรูปโลกตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกสโมสรนี้นะครับก็คือสโมสรชัตตาโดเนตนั่นเองนะครับมาดูวิธีการยิงครับโอ้โหโคตรสวยเลยนะครับ เป็นแผน 4141 ที่ไม่เหมือนใครครับ <laughs> เล่นโคตรดีเลยครับแผนนี้ โอเคนะครับก็ต่อไปก็ให้พวกเรากดที่คำว่า game plan นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็เข้ามา game plan ตรงนี้ก็ให้พวกเรากดที่ตัวโค้ดนะครับแล้วก็กดที่ Change Formation แล้วก็ Default นั่นเองนะครับ ใน ชัตตาโดนิตนะครับ บอกเลยโคตรสุดนะครับแผน 4141 นี้ แนะนำให้ไปเล่นเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจหรือเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นรูปภาพด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ